ถ้าโดนบ่
บ่เลย
โอ้แมนซัดแบตดีกว่า เจ้าสั่งมาแล้วติไปแต่กินเถอะ
ข่อยสั่งมากินเอง
เอ้า เป็นหยังนี่ เครียดข่อยติ
บ่
หรือว่างอน
บ่ คือบ่ข่อยเป็นซุ่มขี้งอนไปทั่วติ
ไผเบิ่งก็ฮู้ว่างอนโอ้โอเค เจ้าคือสิบ่ดีใจที่ได้พ้อข่อย ซั่นข่อยเมื่อก่อนเด้อ
สิไปไส
นี่ <laughs> บ่ให้ไปติ ซั่นเจ้าเป็นอีหยังฮะไปหยังจังงอน สิบ่บอกอีหลีติ
เป็นหยังซั่นบ่ตั้งแต่คบกันบ่เคยเดทแบบจริงจังเลยข่อยเตรียมทั้งเบิดนี้ไว้แต่เจ้าก็ยุ่งตลอดแท้หุ่นว่าข่อยติดเจ้าโพดซ้อจุนอยากสารภาพฮักกับเจ้าใจข่อยน่ะมันหุนหวยไปเบิดแล้ว
ว่าจังได
ข่อยฮักเจ้า ข่อยฮักเจ้าจูกะยอง
เอ้า อยู่ซื่อๆคือว่าจังซั่น
เป็นหยังล่ะ
<laughs> มันก็เขินตัวเนาะ
เรียนมื้อแรกเป็นจังไดม่วนบ่
มื้อนี้แค่เรียนเบื้องต้นแต่สุคนก็เบิ่งโปหลายข่อยผู้เดียวที่ยังบ่ได้สอบข้อเขียนข่อยก็เลยต้องทุ่มเทให้ผ่านตั้งแต่เทื่อแรก
สอบแล้วแล้ว เฮาไปเที่ยวกันบ่
ไปไส
มองเจ้าอยากไป
อัน สั้นไปทะเลกันบ่นั่งรถเมล์รอบเช้าไปเบิ่งทะเลฤดูหนาว
ก็ได้ เอาติ
แล้วอันนี้กินบ่ได้อีหลีติ
ซื้อมาให้เจ้า
เจ้างอนอีหลี
บ่ ข่อยหมายถึงกินนำกันเจ้ากับข่อยเจ้ากินแล้วข่อยก็กิน
<laughs>